น่าเสียดายเนาะ ที่วันนั้นแกไม่ตาย แต่วันนี้แกได้ตายสมใจแกแน่ แต่ก่อนตายอ่ะ แกช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
ฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว
ที่ฉันร้องขอแก แกไม่เห็นจะพูดอย่างนี้เลย
จะไปไหนมานี่ นี่ ร้องมาทำไมนี่ ดิ้นไปทำไม
พี่หนูกลัวแล้วหนูขอร้องหนูกลัวแล้ว
ร้องไปก็ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก
ลูกเมียแกก็มีอ่ะถ้าลูกแกโดนอย่างฉันบ้างอ่ะ แกจะรู้สึกไง แกหลอกผู้หญิงมาตั้งกี่คนละ
ฉันกลัวแล้ว
กี่คน ที่มันต้องตกเป็นเหยื่อของแก
ฉันกลัวแล้วนะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันมีครอบครัวนะฉันมีครอบครัวฉันกลัวแล้ว